มหาวิทยาลัยแม่โจ้ลงนาม MOU สาม ปีลุยพัฒนาหลักสูตรและงานวิจัยด้านพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์ Sungrow เพื่อยกระดับทักษะนักศึกษาให้ตรงตามความต้องการตลาดแรงงาน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะจรัสเตชะตันมีสกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจนะครับความร่วมมือทางวิชาการกันว่า MOU กับบริษัท Eco Easy จำกัดในนามของตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Sungrow Power Supply จำกัดในประเทศไทย ซึ่งมีคุณชิดพงษ์สมบูรณ์วัฒนากรรมการ ผู้มีอำนาจลงนาม ซึ่งความร่วมมือเตื้อนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาความรู้ด้านพลังงานทางเลือก โดยเฉพาะระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และเสริมสร้างทักษะในการปฏิบัติงานแต้แก่นักศึกษาและบุคลากรคนรุ่นใหม่ของมหาวิทยาลัยเพื่อมีความรู้ความสามารถที่ทันต่อเทคโนโลยีและตลาดแรงงานตามข้อตกลงของบริษัท ซึ่งได้ให้การสนับสนุนที่สำคัญ มีการจัดหาอินเวอร์เตอร์หนึ่งเครื่อง แบตเตอรี่หนึ่งเครื่อง แบรนด์ Sungrow เพื่อใช้ในการพัฒนาหลักสูตร การฝึกอบรม และงานวิจัยในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยสองสนับสนุนการสัมมนาเชิงวิชาการก็ว่าเวิร์กช็อปนะครับด้านระบบ พี วี สำหรับนักศึกษาและบุคลากรภายนอก อย่างน้อยปีละหนึ่งเตื้อ มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบ พี วี ผ่านการบรรยาย การฝึกอบรมเพื่อคำปรึกษา ในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จะได้สนับสนุนและประชาสัมพันธ์อุปกรณ์แบรนด์ซันโวในการเรียนการสอนงานวิจัยและห้องปฏิบัติการ รวมถึงสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางวิชาการกับบริษัท และประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าว เพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัย ในหลักสูตรด้านพลังงานทดแทน บันทึกความเข้าใจฉบับนี้กำหนดระยะเวลาความร่วมมือ สาม ปีนะครับ โดยถือเป็นเจตจำนงของทั้งสองฝ่าย ในการพัฒนาบุคลากรด้านพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และทิศทางของประเทศในอนาคต ท่านรองอธิการบดีแม่โจ้ได้กล่าวนะครับว่าความร่วมมือของมหาวิทยาลัยแม่โจ้กับบริษัทโคอีซี่และบริษัทซันโกพาวเวอร์ซัพพลายมีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาความรู้ด้านพลังงานทดแทน โดยเฉพาะระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ตลอดจนสนับสนุนการวิจัย การเรียนการสอน และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติให้แก่นักศึกษาและบุคลากร เพื่อยกระดับทักษะให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และการพัฒนาประเทศในอนาคต บริษัท Eco Easy มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นกลไกสำคัญในการถ่ายทอดเทคโนโลยี และองค์ความรู้ระดับสากลสู่พัฒนาบุคลากรคุณภาพ และการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน